ร้าน Lawabux ร้านบริการเติมเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น Robux ในรูปแบบ วี ไอ พี rate หก และยังมีบริการ gift item ในราคา rate แปด อีกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ map Blox Fruits All Star Anime Fighter และ King Legacy อีกด้วย แถมยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย หากสนใจลองเข้าไปได้เลยนะ ที่ Lawabux
เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเรดกับในเกม Roblox ใน map ของ Demon Fall กันอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็น่าจะเห็นตามภาพปกกันเลย เราจะมาพูดถึงในส่วนของปราณตะวันที่มีการอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับผม เป็นการในส่วนของ requirement การทำแบบใหม่นั่นเองในตัว patch ของตัวล่าสุด สองจุดแปด ประมาณนั้นละกัน เพราะว่ามีใครหลายๆคนยังคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเออมันทำยังไงมันทำยังไง ที่ผมไม่รีบตอบหรือบางครั้งผมยังไม่กล้าที่จะตอบเพราะว่าเรากำลังทำข้อมูลด้วยตัวเราเอง ไม่ได้มีการไปดูอ้างอิงจากในส่วนของตัวข้อมูลเทโร่เท่าไหร่เพราะว่ามันอัปเดตล่าช้าเกินไปนะครับผมโอเคงั้นเราไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะผมในส่วนแรกนะผมการจะทำในส่วนของตัวปราณตะวันนะผมเรามาพูดถึง requirement requirement หรือก็คือสิ่งที่จำเป็นต้องใช้นะครับผมหนึ่งการจุติหนึ่งรอบนะครับผมแค่มีหนึ่งรอบนะครับสองเลเวลคุณต้องห้าสิบนะครับผมประมาณนี้นี่จุติหนึ่งเวลห้าสิบก็คือสมมุติหากคุณจุติสองแล้วแล้วคุณยังทำได้ไหมอะไรอย่างนี้มันก็ยังคงทำได้นะครับแต่คุณจะต้องเวลห้าสิบครับผมหลักๆเลยของตัวนี้หากคุณจุติสองจุติสามอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณไม่ใช่เวลห้าสิบบางครั้งมันจะทำไม่ได้นั่นเองนะครับผมเหมือนในส่วนของ Slayer Mark มันคล้ายๆกันดังนั้นใครที่อยากจะทำคุณจำไว้ครับอย่างน้อยคุณต้องมีจุติหนึ่งรอบและคุณต้องเวลห้าสิบคุณจะจุติเท่าไหร่ก็ได้ยกเว้นศูนย์น่ะแล้วคุณต้องเวลห้าสิบเป็นต้นไปถึงจะเริ่มใช้ได้นั่นเองนะครับผมเพื่อที่ทำให้คนมาใช้ตัวนี้ได้ยากขึ้นนั่นเองนะโอเคมาอย่างต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปในส่วนของ location นะครับผมแล้วก็จะมารีวิวไปทีละท่าเลยนะไป location นะครับผมให้ออกมาจากทางม้าตรงนี้นะครับของเมืองหิมะให้มาทาง Forty Forest นะครับผมแล้วก็วิ่งตรงยาวตามเส้นทางไปแล้วผมผมจะรีบไปนะครับหลังจากเรามาตรงถึงทางแยกสองด้านด้านนี้นะครับผมด้านซ้ายจะเป็นเอ่อปานเพลิงด้านขวาเป็นทางเดินต่อให้เราไปตรงกลางเลยครับผมนี่นะแล้วทำการปีนขึ้นสำหรับคนที่ปีนไม่เป็นหรือว่ามีไม่มี double jump ให้ปีนจากมุมนี้ก็ได้นะครับไปอย่างเงี้ยมันจะได้แหละจริงๆแล้วคุณก็มาไต่ตรงนี้ต่อครับหินตรงนี้นะโอเคตกใจเลยอยู่ก็มีรูแถวนี้ เกือบร่วงอะหลังจากเราขึ้นมาตรงนี้นะครับผมให้เราเดินต่อมาเลยนะครับผม แล้วก็จะเจอแล้วน่ะ เห็นไหมเมื่อกี้แบบ นี่ไงครับผมคามาโดะทันจิโร่นั่นเองให้คุยกับมันเลยนะครับผม หากเรามี requirement ตามที่ผมบอกถึงปุ๊บ เราก็จะคุยกับมันได้สำเร็จนะครับ มันก็จะทำการสอนเราในส่วนของการ dance ของคังุระนั่นเองคังุระ dance ตะรันโอเค นั่นก็คือทั้งหมดวิธีการทำนะครับ ค่อนข้างที่จะดูง่าย และก็ดูยากในเวลาเดียวกันสำหรับคนที่ต้องฟาร์มเวลแรกๆนะครับ มันดูอาจจะดูยากนิดหนึ่ง แต่ผมว่ามันใช้ได้แหละ มา เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทีละท่ากันเลยนะครับผม ผมจะชาร์จปานเพื่อเอ่อต้องเรียกผู้ผิดปานปราณตะวันของคามาโดะนะผม เวลาเราชาร์จก็จะประมาณนี้นะ การโจมตีคลิกซ้ายนะผม อย่างเงี้ยออร่ามันนะ นี่ และคลิกขวานะครับ แล้วก็เวลาโจมตีนะผมจะทำการติดไฟ อย่างนี้ จะติดไฟนะครับผม อ่า ไฟจะแรง damage คูณสองก็คือมันจะเผาแรงขึ้นสองเท่า หากอีกฝ่ายเป็นในส่วนของตัว demon นะครับผม อ่า อาจจะติดลบทีละหนึ่งก็กลายจะเป็นติดลบทีละสองอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราให้รีเลือดนิดนึงแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท่าแรกกันเลยนะครับผม ผมจะใช้ใส่คนก่อนนะครับ ท่าแรกตัวนี้นะผม Dance of the Fire God ท่านี้นะครับผมใช้ในส่วนของเอ่อการอัพอยู่ที่แปด point นะครับผม อ่ะ ซึ่งบอกเลยหากใครเป็นตระกูลคามาโดะคุณจะสามารถได้มาฟรีตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม ส่วนมีข้อเสียของตัวปานนะครับผม มันถ้าใครที่ไม่ใช่ตระกูลคามาโดะคุณต้องใช้แปด point ในการอัพนั่นเองนะ มา เรามาใช้ดูกันนะผม ท่านี้โดนบล็อกได้ดังนั้น แนะนำว่าต้องใช้ในศัตรูที่ว่าไว้ต่อ combo นะครับ อย่างนี้จะทำการฟันสามที ผมฟันไม่โดนหรืออะไรก็ไม่รู้ วัด cooldown ค่อนข้างนานอยู่นะ ผมว่ามันนานแหละ แล้วก็ใช้ mana เยอะ แถมฟันต้องเป็นระยะประชิด ระยะไกลคงจะดูไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันจะพุ่งมาข้างหน้าสามทีนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ดูใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งผมจะใช้ในระยะประชิดนะครับผม มันจะฟันสามทีอย่างงี้ อย่างเงี้ยผมสามที เอาไว้ต่อ combo ได้นะครับผม damage ค่อนข้างที่จะดูใช้ได้เลยก็ว่าได้นะ ถือว่าลดไปเยอะไหมมันแรงอ่ะ มันแรงในระดับหนึ่งแล้วก็ติดไฟด้วยนั่นแหละ อันนี้คือข้อดีของมันนะผม เราไปดูในส่วนของท่าสองกันเลยครับผม Sun Counter ท่านี้นะครับผมจะใช้ตัว point อยู่ที่ประมาณ เอ่อ ผมต้องหาแป๊บหนึ่งน่าจะห้า point นะ เพราะทุกท่าอ่ะ ทุกท่าจะใช้ห้า point หมดนะครับผม โอเค ท่าแรกแปดท่าต่อไปห้า point นะผมเป็นของ Sun Counter เป็นท่าที่เอาไว้ counter อีกฝ่ายให้ตีนะครับผม มาหนึ่งสองสามฮึบ อย่างเงี้ยผม นี่ประมาณนี้ผมเป็นท่าเคาน์เตอร์สะท้อน damage กลับไปสักเอ่อประมาณหนึ่งนะผม แล้วก็ติดเผาเหมือนกัน ค่อนข้างใช้ได้เลย แรงดี ท่าต่อมาผม Fresh Dance นะครับผม ท่านี้จะสามารถ break เกาะได้นั่นเอง มา เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะผม ใช้มาเอ่อตัว point up อยู่ที่ห้า point เหมือนเดิมนะครับผม จะทำการชาร์จแล้วก็ พุ่งไปฟันอย่างเงี้ย แต่ระยะแนะนำว่ามันเสี่ยงมากท่านี้ เพราะว่าเห็นไหมหากคุณกะไม่ดีมันจะเลยศัตรูมา นี่คือระยะที่ศัตรูเกือบโดนแล้วนะทุกคนดู ระยะมันต้องกะดีๆเลยฮะ หากใช้ระยะประชิดคุณพลาดเลย ใช้ระยะ เอ่อห่างมานิดเดียวก็ยังพลาด ต้องแบบประมาณนึงเอาไว้ต่อ combo พุ่งเข้าไปนั่นเองนะครับผม ผมบอกเลยท่านี้แม่ง ใช้ยากมากๆจริงๆ ดังนั้นระวังกันดีๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาใช้ดูอีกรอบนึงนะครับผม เพราะว่าอันนี้เมื่อกี้ใช้ไม่โดนเนาะ มาเตรียมพร้อม ผมจะพยายามใช้โดรนนะ ไม่รู้ว่าจะถึงมันนะครับปึ๊บ อย่างเงี้ยผมจะทำการเบรกเกาะแล้วก็เออ break guard แล้วเออทำให้ศัตรูกระเด็นนะครับผมประมาณนี้ damage ก็แรงนะ รู้สึกเลือดเขาจะลดไปเยอะมากแล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่าลืมกินอาหารหรืออะไรทำไมเลือดไม่ดีเลยท่าที่สี่นะผม Burning Bone Summer Sun นะครับผมเป็นท่าที่ทำมาหากินเลยก็ว่าได้ละมั้ง ผมไม่มั่นใจว่าท่านี้เปล่านะ แต่ว่าใช้ห้าเอ่อ point ในการอัพนี่ผมบอกเลย break guard ได้แล้วมา จะใช้นะเอาไว้ใช้ระยะประชิดนะครับผมทำงี้ เอาไว้ทำ damage รัวๆแล้วก็เราสามารถตี combo ต่อได้ครับอย่างนี้ มันโกงมากเห็นปะคุณใช้ skill ให้เขาโดน damage แล้วคุณก็ต่อ combo แค่นี้เองวิธีการเล่นนะครับผมบอกเลยโคตรโกงท่านี้ break guard ได้อีกด้วย มันไม่ยุติธรรมเลยนะผมว่าท่าต่อไปครับผม Clear Blue Sky ใช้ห้า point ในการอัพแล้วก็ break guard ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูทำการเป็นกังหันเพลิงอย่างเงี้ยกังหันตะวันแล้วก็น็อกเลยแล้วกัน เออไม่ตื่นเลย ตอนนี้เลือดเขาน่าจะลดรัวๆเลยก็ว่าได้นะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปในส่วนท่าถัดไประหว่างรอเขาฟื้นกันดีกว่านะครับผมมาท่าต่อไป Fake Rainbow นะผมเป็นท่าที่ใช้ห้า point ในการอัพเช่นเดียวกัน และท่านี้นะผมเป็นท่า iframe นั่นเองอย่างที่ทุกคนคาดไว้นะครับผมสามารถใช้ในการหลบหลีกการโจมตีแล้วก็เพิ่ม speed ได้เองได้ด้วยครับอย่างนี้นี่จะเป็นสีรุ้งนี่สวยมากนะผมว่าสวยใช้ได้เลย ค่อนข้างที่จะดูดีนะผมเดี๋ยวเราไปดูท่าสุดท้ายกันดีกว่านะครับไหนๆเขาก็ฟื้นมาแล้วในส่วนของ Beneficent Radiant Radiant นะอ่าท่านี้การ์ดได้นะครับ ดังนั้นต้องใช้ให้ดีมาผมจะลองใช้ดูนะ ถ้าผมจะไม่ให้เขาการ์ดนะจะใช้มา อย่างเงี้ยผมเป็นการพุ่งมาฟันรัวอย่างเงี้ยผมนี่ค่อนข้างดูดีนะ พุ่งฟันรัวสวยมากเดี๋ยวผมจะรีวิวไปทีละท่าโดยแบบเป็นการ showcase แล้วนะฮะหลังจากนี้ จากนี้ไปจะเป็นในส่วนของการ showcase เปล่าๆให้ดูแล้วนะครับ การโจมตีธรรมดา คลิกขวา การใช้ skill แรก Dance of the Fire God ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้า ท่าที่หก ท่าที่เจ็ด อาจจะมีการบังนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับ แต่คร่าวๆทั้งหมดก็ประมาณนี้ผมเป็นการรีวิวปราณตะวันในอัปเดตล่าสุดนั่นเอง สองจุดแปด นะครับผมสำหรับใครที่อยากลองทำไปลองกันได้เลยครับ โคตรดี แต่ว่าแนะนำว่าถ้าจะเล่นจริงๆต้องจุติเจ็ดประมาณนั้นนะ เพราะว่ามันใช้พอเยอะมากโดยรวมๆนะ แล้วก็ข้อเสียหลักๆอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ไม่ใช่ตระกูลคามาโดะนะผมนี่ผมตระกูลคามาโดะนะ หากไม่ใช่ตระกูลคามาโดะเวลาเขาใช้ skill ผมจะให้เขาใช้นะฮะดูเลือดเขาดีๆนะ เห็นไหมครับว่าเลือดมีการลดไปทีหนึ่งใช้ท่าอื่น นี่ครับเลือดจะลดไปห้าหน่วยครับนี่คือข้อเสียของคนที่ไม่ใช่ตระกูลคามาโดะนะผมอ่าทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ซาโยนากุบายซาราไฮโยครับแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็วครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบาย
帰ろうよ。お家の中には私だけの秘密の楽園。部屋着に着替えて YouTube ビージーエムにカップラーメン食べてイベント走り切るんだ。お風呂に入って尺数えて。